เพื่อนๆ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดจ๊อดแฟร์หลังเซ็นทรัลพระราม 9มาที่ร้านแรกเลยโมจิย่างเขาก็จะเอาโมจิสดๆมาย่างมาหล่นไฟแล้วเราก็จะเลือกท็อปปิ้งได้ช็อกโกแลตนมข้นคาราเมลนะอันที่สองเลยโคตรมันมันจะเป็นมันเผาญี่ปุ่นที่เขาจะเอามาโปะชีสใส่เนยนะตอนนี้เขาก็กำลังใส่เนยใส่พริกไทยแล้วก็ใส่เกลือด้วย แล้วเขาก็จะคลุกคลุกคลุกให้เข้ากันรสชาติมันก็จะนัวๆมันๆหวานๆนะแก แล้วเขาก็เดี๋ยวนะสักพักเขาจะใส่ชีสแกนี่จะเริ่มแล้วอ๋อมีข้าวโพดเพราะเราสั่ง corn cheese แล้วก็ใส่มายองเนสคลุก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 มันจะหวานหวานมากเลยเพราะเขาใส่ corn ลงไปแล้วอ่ะอุ้ยนี่ไงมาแล้วชีสชีสสุดปังอุ้ยแล้วเขาก็ burn แกไฟนี่ไหม้หน้าฉันไปหมดเลยฉันร้อนมากโทรศัพท์ฉันร้องไห้เลยแบบว่าเอาออกมาเอาออกมา นี่มาที่ร้านที่สามแล้วเป็นหอยเชลล์ย่างชีสอีกแล้วฉันไม่ชอบชีสจริงๆเลย ฉันก็จะเอ้ยเขาก็จะเผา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 เลยแก แล้วนี่อะไรเนี่ยแมงกะพรุนย่างไม่ต้องถ่ายออกไปซะแล้ว ขนมเค้กแกขนมเค้กร้านนี้พ่อค้าหล่อมากเลยน่ารัก มาต่อร้านแพนเค้กวาดรูปเขาวาดรูปหน้าบิ๊กตู่ได้ด้วยนะไปแล้วนี่คนนี้สวยมากร้านน้ำปั่นเขาชื่อพี่จอยแกแล้วอีกคนที่เขามากับฉันเฮ้ยเขาก็ชื่อพี่จอยนะแกแต่เขาก็ค่อนข้างไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ <laughs> อันนี้ร้านอะไรอ่ะอ๋อร้านไอติมไอติมอันนี้คนเยอะมากมันจะมี แบบเยอะมากแต่มะม่วงน้ำปลาหวานกระท้อนน้ำปลาหวานคือแบบไม่ต้องซื้อแล้วมั้งรถเข็นน่ะซื้อไอติมกินแทนมียาดองด้วยนะแกแล้วพ่อค้าก็เหมือนเป็นคนเกาหลีเลยอะ เดินเดินเดินฉันก็เดินเดินเดินฝนตกด้วยโอ๊ยปวดตีน